สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและไลน์แอดของเราแอดมาได้เลยนะที่แอดตูนยูไนเต็ด วี หนึ่ง นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ปีปัจจุบันนี้นั่นเองนะล่าสุดแบ่งกลุ่มมาเรียบร้อยแปดกลุ่มนั่นเองนะก็มีการเจอกันระหว่างบิ๊กทีมด้วยและมีการเจอกันระหว่างอดีตนักเตะเจอกับอดีตต้นสังกัดเก่าด้วยนั่นเองนะอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ย้ายมาอยู่บาร์เซโลนาใช่ไหม จับสลากไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในรอบแบ่งกลุ่มซะอย่างนั้นเช่นเดียวกันกับเออร์ลิงบราวท์ฮาลันด์นะที่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้แล้วก็ไปอยู่กลุ่มเดียวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขานั่นเองนะอ้าวทีนี้มาดูกันว่าแปดกลุ่มมีใครอยู่กับใครอะไรยังไงกันบ้างนะ ไปเริ่มมาที่กลุ่ม A นะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลิเวอร์พูลนาโปลีเรนเจอร์สนะกลุ่ม B ปอร์โตแอตมาดริดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและคลับบรูช C มีบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานและวิกตอเรียเปลเซนอันนี้ group of death ของจริงนะกลุ่ม D ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตท็อตแนมฮอตสเปอร์สปอร์ติ้งลิสบอนและโอลิมปิกมาร์เซยกลุ่ม E มิลานเชลซีซาลซ์บวร์กและดินาโมซาเกร็บกลุ่ม F เรอัลมาดริดเอเบไลป์ซิกชัคตาโดเนตส์และก็กลาสโกเซลติกนะจ๊ะส่วนกลุ่ม G แมนซิตี้เซบีย่าดอร์ทมุนด์โคเปนเฮเกนปิดท้ายที่กลุ่ม H ปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสเบนฟิก้าและมาคาบี้ไฮฟานั่นเองนะอ้าวก็ตามนี้นะสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้นัดแรกนะจะลงสนามกันวันที่ หก และ เจ็ด กันยายนก็คือต้นเดือนกันยานี้อีกสองสัปดาห์เท่านั้นเองนะก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะถูกขมวดให้เข้มขึ้นมาเตะกันในวันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายนปกติจะเตะถึงธันวาแต่กลางเดือนพฤศจิกจนถึงกลางเดือนธันวามีฟุตบอลโลกที่กาตาร์รออยู่นั่นเองนะเอานี่คือทั้งหมดรายละเอียดการแบ่งกลุ่มแล้วก็นัดแรกรวมถึงนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ucl ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและ Toon United ด้วยนะแอดไลน์มาคุยกันได้เพิ่มเติมที่แอดตูนยูไนเต็ด วี หนึ่ง นั่นเองฝากไว้ด้วยนะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ